ก็เดินทางเข้ามาประมาณสัก 10 กิโลครับ แล้วก็จะเจอร้าน Tom Garage and Cafe at Khao Yai กินไอติมไอ้กินกาแฟเหรอพี่
ไม่มีไข่กระทะ
อ๋อ เขามีอะไรบ้าง
ข้างบนแต่ ตาราง
อาหารแนะนำ
พอดีคนขายเดินไปข้างนอกแป๊บนึงครับ <laughs> เดี๋ยวคงมา
เบคอนผัดกิมจิ
ใช่ไหมเมื่อกี้เราก็เดินไปข้างนอกใช่ไหม
ก็ให้ดูครับได้สั่งชาเขียวมาครับ hot green tea นี่หน้าตาแบบนี้ นี่น่ากินบอก at Tom Garage Cafe Khao Yai Good smell smooth <sighs> Very good green tea. Thanks for watching.